อาร์ตพศุตม์เผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่นดูแลพ่อแม่ให้อยู่สุขสบาย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่หล่อและกตัญญูต่อครอบครัวมากๆเลยค่ะสำหรับอาร์ตพศุตม์ที่นอกจากจะมีงานในวงการแล้วอาร์ตยังผันตัวเองเป็นพ่อค้าหมูกรอบมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจนทำให้เจ้าตัวปิดหนี้สินบ้านได้สำเร็จและถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มอาร์ตก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวรักครอบครัวมากๆโดยอาร์ตมักจะออกมาเผยโมเมนต์ช่วงเวลาที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังได้ออกมาโพสต์ภาพพาครอบครัวไปทานอาหารกันอย่างอบอุ่นลงแคปชั่นว่าที่ยอมเหนื่อยหนักๆทำงานไม่เลือกงานไม่หมิ่นเงินน้อยก็เพราะต้องการดูแลสองคนนี้ให้ดีที่สุดดูแลพระในบ้านให้อิ่มเราก็ไม่มีวันตกอับผมเชื่อแบบนี้ #กตัญญู #พ่อแม่มีบุญคุณ